แค่คลุกก็อร่อย ข้าวคลุกน้ำยำพม่า หมูสามชั้นไข่ออนเซน น้ำยำหง่าปี้เยียะของโอมากาเสะ คือวิธีทำแบบง่ายมาก เรามาเริ่มกันเลยนะครับ เตรียมข้าวหนึ่งถ้วย เติมผักอะไรก็ได้ลงไปนะครับ ในคลิปนี้เห็ดหอมสดลวก ดอกกระเจี๊ยบเขียว ลวกสุก ถั่วงอกขาวลวกสุก แล้วก็แครอทสดใหม่ ที่สำคัญขาดไม่ได้เลย ขวดนี้เลยครับ น้ำยำหง่าปี้เยะโอมากาเสะกลิ่นหอมเป็นเอกลักษณ์แบบพม่าแท้ๆ เค็มเผ็ดนัว โดยไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มเยอะเลย แค่คลุกข้าวก็อร่อยเลยครับ พูดง่ายๆคือมันเป็นซอสที่ทำให้ข้าวจานนี้อร่อยขึ้นแบบทันที ไม่ต้องคิดเยอะเลยนะครับ ใครที่ชอบเผ็ดอาจจะเติมพริกลงไปเล็กน้อย แล้วก็บีบมะนาวลงไปเล็กหน่อยเพื่อตัดรสนะครับให้มันเปรี้ยวขึ้น เมื่อคลุกข้าวเสร็จแล้วก็นำไปใส่จาน โปะด้วยไข่ออนเซนและเสิร์ฟคู่กับหมูสามชั้น ลวกนิ่มๆ กินพร้อมกัน โอ้โห ฟินมากเลยนะครับ ใครอยากลองรสชาติ original ของพม่าแบบที่ผมใช้ในคลิปนี้ แนะนำเลยนะครับ น้ำยำหง่าปี้เยะโอมากาเสะขวดเดียว รู้เลยว่าแซ่บได้ใจ สามารถกดสั่งซื้อได้ที่ตะกร้าหน้าช่อง หรือกดลิงก์ใต้แคปชั่นนี้ได้เลยนะครับ ลองแล้วจะรู้ว่าข้าวคลุกธรรมดามันอร่อยขึ้นได้อีกเยอะมากๆเลย